สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงพลังงานเคมีไปเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องของปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีเบื้องต้น นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีเนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่มีการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนใช่ไหมคะ ประกอบไปด้วย สอง ลักษณะก็คือ หนึ่ง เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีไปเป็นไฟฟ้านะคะ หรือเราเรียกว่าเซลล์กัลวานิกนั่นเอง ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางไฟฟ้าไปเป็นเคมีนะคะ นั่นก็คือเรื่องของเซลล์อิเล็กโทรไลต์ซึ่งเราก็จะได้ศึกษากันในบทเรียนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูจะมาอธิบายนะคะ ลักษณะเกี่ยวกับเซลล์กัลวานิกให้นักเรียนได้เข้าใจกันนะคะ จากรูปภาพที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ นี่เป็นรูปภาพที่ใช้แสดงแทนเซลล์กัลวานิกโดยทั่วไปนะคะ ซึ่งนักเรียนอาจจะพบเห็นได้ในหนังสือเรียนนะคะ หรือในข้อสอบนะคะที่นักเรียนต้องไปเจอนั่นเอง วันนี้ครูก็จะมาอธิบายคร่าวๆเรื่องของลักษณะของเซลล์กัลวานิกให้นักเรียนได้เข้าใจกันค่ะ จากรูปภาพนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าเซลล์กัลวานิกเนี่ยประกอบไปด้วย สอง ครึ่งเซลล์นะคะ ได้แก่ครึ่งเซลล์ A แล้วก็ครึ่งเซลล์ B และแน่นอนว่าแต่ละครึ่งเซลล์เนี่ยจะต้องมีครึ่งเซลล์ใดครึ่งเซลล์หนึ่งทำหน้าที่ให้อิเล็กตรอนก็คือเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันส่วนอีกครึ่งเซลล์หนึ่งก็จะทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนหรือเกิดปฏิกิริยารีดักชันนั่นเอง เราจะทราบได้อย่างไรนะคะว่าครึ่งเซลล์ไหนทำหน้าที่อะไรนะคะ เวลานักเรียนไปเจอข้อสอบนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นรูปภาพแบบนี้ในข้อสอบ นักเรียนก็สามารถเดาได้เลยว่าตอนนี้ข้อสอบกำลังถามนักเรียนถึงเรื่องของปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีนะคะ และนักเรียนจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้ข้อสอบถามนักเรียนเรื่องของเซลล์กัลวานิกนะคะ หรือเรื่องของเซลล์อิเล็กโทรไลต์นะคะ ถ้านักเรียนดูรูปภาพนักเรียนจะรู้ได้เลยนะคะ สังเกตได้จากโวลต์มิเตอร์ค่ะ โวลต์มิเตอร์เนี่ยอยู่ในเซลล์กัลวานิกเท่านั้นนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ที่จะพบเห็นได้เมื่อข้อสอบข้อนั้นถามนักเรียนเกี่ยวกับเซลล์กัลวานิกนะคะอ่าทีนี้เมื่อนักเรียนเห็นโวลต์มิเตอร์ค่ะ นักเรียนให้สังเกตสิ่งแรกเลยก็คือเข็มของโวลต์มิเตอร์นะคะ ว่าเข็มของโวลต์มิเตอร์เนี่ยเบนไปทางไหนนะคะ จากรูปภาพจะเห็นว่าเข็มของโวลต์มิเตอร์เบนไปทางครึ่งเซลล์ B นะคะ โดยเข็มของโวลต์มิเตอร์เนี่ยจะแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนั่นเองนะคะ ครูจะเขียนกำกับไว้ให้ว่าแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนะคะ นั่นหมายความว่าตอนนี้อิเล็กตรอนกำลังเคลื่อนที่จากฝั่งซ้ายมือนะคะ หรือฝั่งครึ่งเซลล์ A ไปทางฝั่งขวามือก็คือครึ่งเซลล์ B นั่นเองนะคะอ่าอิเล็กตรอนกำลังเคลื่อนที่จากครึ่งเซลล์ A ไปยังครึ่งเซลล์ B นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยครึ่งเซลล์ A ทำหน้าที่ให้อิเล็กตรอนนะคะ ให้อิเล็กตรอนก็คือเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนั่นเอง นะคะ ส่วนครึ่งเซลล์ B ค่ะ จะทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนหรือเกิดปฏิกิริยา reduction นั่นเองนะคะอ่าอันนี้เป็นครึ่งเซลล์ A ส่วนฝั่งนี้เป็นครึ่งเซลล์ B นะคะ โดยถ้าครึ่งเซลล์ไหนนะคะทำหน้าที่ให้อิเล็กตรอนนะคะหรือเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะครึ่งเซลล์นั้นจะทำหน้าที่เป็นขั้วแอโนดนะคะเราเรียกว่าขั้วแอโนดนะคะทำหน้าที่เป็นขั้วลบนะคะโดยแอโนดจะทำหน้าที่เป็นขั้วลบ ส่วนนะคะครึ่งเซลล์ไหนที่ทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนหรือเกิดปฏิกิริยา reduction นะคะมันก็จะทำหน้าที่เป็นขั้วแคโทดนะคะอ่าหรือเป็นขั้วบวกนะคะในที่นี้แอโนดจะเป็นลบแคโทดจะเป็นบวกนะคะ ทีนี้เรามาดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะคะในแต่ละครึ่งเซลล์กันเลย ครึ่งเซลล์ A เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันใช่ไหมคะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือ A นะคะที่เป็นโลหะ เกิดปฏิกิริยาการให้อิเล็กตรอนกลายเป็น A สองบวกนะคะ ซึ่งมีสถานะเป็นสารละลายหรือ aqueous นะคะ ให้ออกมา สอง อิเล็กตรอนนะคะ ส่วนนะคะฝั่ง B ค่ะ สารละลาย B สองบวกนะคะ aqueous เนาะก็จะทำหน้าที่รับ สอง อิเล็กตรอนนะคะ กลายเป็นโลหะ B นั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตจากแผนภาพนะคะทำไมครูรู้ว่า A เมื่อให้อิเล็กตรอนแล้วกลายเป็น A สองบวกนะคะ นักเรียนก็ดูจากภาพได้เลยนะคะ โดยโลหะ A นะคะที่ครูชี้อยู่นะคะ ก็จะทำหน้าที่ให้อิเล็กตรอน เมื่อให้อิเล็กตรอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะกลายตัวเองเป็นสารละลาย A สองบวกนะคะ อยู่ในนี้นะคะ สารละลาย A สองบวก แล้วก็ให้อิเล็กตรอนไปนะคะ อิเล็กตรอนก็จะเคลื่อนที่นะคะ ตามทิศทางของเข็มของโวลต์มิเตอร์ มายังครึ่งเซลล์ B นะคะ พอมาถึงครึ่งเซลล์ B เนี่ย B สองบวก ซึ่งเป็นสารละลายก็จะทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนนะคะ กลายเป็นโลหะ B นะคะอ่านั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าในฝั่ง B เนี่ย โลหะ B ก็จะมีความหนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ โลหะ B ก็จะมีความหนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนสารละลาย B สองบวกก็จะมีความเข้มข้นน้อยลงนะคะ มีความเข้มข้นน้อยลง ส่วนฝั่ง A ค่ะ โลหะ A เนี่ยก็จะมีการกร่อนนะคะ ก็คือจะบางลงเรื่อยๆ ส่วนสารละลาย A สองบวกนะคะ ก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อความเข้มข้นของครึ่งเซลล์ A กับครึ่งเซลล์ B เนี่ยแตกต่างกันนะคะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยมีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะ อีกฝั่งหนึ่งมีความเข้มข้นน้อยลงค่ะ ก็จะต้องมีการดุลประจุกันสักนิดหนึ่งนะคะ โดยผ่านสิ่งที่เรียกว่าสะพานไอออนนะคะ สะพานไอออน หนังสือบางเล่มอาจจะใช้คำว่าสะพานเกลือนะคะ สะพานเกลือ ในที่นี้ตัวอย่างนะคะ เขาก็จะใช้เป็นกรดซัลฟิวริกนะคะ เอช สอง เอส โอ สี่ ทำไมครูถึงรู้ว่าเป็นกรดซัลฟิวริกนะคะ เพราะในสารละลายนักเรียนสังเกตนะคะ นักเรียนจะเห็นซัลเฟตไอออนอยู่นะคะ ซัลเฟตไอออนนี้มาจากไหนนะคะ ก็มาจากกรดซัลฟิวริกที่ใช้เป็นสะพานไอออนนั่นเองนะคะ โดยท่านเรียนเรียนเรื่องของกรดเบสมาแล้วใช่ไหมคะ กรดซัลฟิวริกเป็นกรดไดโปรติกใช่ไหม เมื่อแตกตัวก็จะให้ สอง เอช บวกใช่ไหมคะ บวกกับซัลเฟตไอออนนะคะอ่าโดยที่ อธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝั่งครึ่งเซลล์ A เนี่ยโลหะ A เนี่ยนะคะจะทำหน้าที่ให้อิเล็กตรอนเนาะเมื่อให้อิเล็กตรอนเสร็จเรียบร้อยก็จะกลายเป็นสารละลาย A สองบวก ทางฝั่งครึ่งเซลล์ A นะคะความเข้มข้นของสารละลาย A สองบวกก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสะพานไอออนก็จะทำหน้าที่ดุลประจุโดยการส่งซัลเฟตไอออนเข้ามานะคะซัลเฟตไอออนก็จะมาดุลประจุนะคะไม่ให้มีประจุบวกที่มากเกินไปส่วนฝั่งครึ่งเซลล์ B นะคะครึ่งเซลล์ B สารละลาย B สองบวกทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนนะคะกลายเป็นโลหะ B โลหะ B ก็จะหนาขึ้นแล้วก็สารละลาย B สองบวกก็จะมีความเข้มข้นน้อยลงนะคะเมื่อมีความเข้มข้นน้อยลงค่ะไฮโดรเจนไอออนจากสะพานไอออนก็จะทำหน้าที่เข้ามานะคะที่ฝั่งครึ่งเซลล์ B เพื่อเพิ่มนะคะไอออนบวกนั่นเองนะคะทำให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมีความเข้มข้นเปลี่ยนไปไม่มากนะคะ นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบทั้งหลายที่เกิดขึ้นในปฏิกิริยาของเซลล์กัลวานิกนั่นเองนะคะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้ลักษณะโดยทั่วไปของเซลล์กัลวานิกนะคะซึ่งครูก็ได้สรุปนะคะเป็นข้อความให้นักเรียนนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องของลักษณะของเซลล์กัลวานิกนะคะโดยใช้รูปภาพในการอธิบายแล้วนะคะจากนี้ครูก็จะใช้ข้อความนะคะมาอธิบายลักษณะของเซลล์กัลวานิกนั่นเองนะคะถ้านักเรียนจำได้นะคะลักษณะทั่วไปของเซลล์กัลวานิกตั้งแต่วันแรกที่เราได้เรียนรู้กันมานะคะครูได้อธิบายไปแล้วว่าเซลล์กัลวานิกเนี่ยเป็นเซลล์ไฟฟ้าเคมีที่สามารถเกิดขึ้นเองได้นะคะเพราะว่าเมื่อมันเกิดปฏิกิริยาขึ้นได้เองมันก็จะให้พลังงานไฟฟ้าออกมานั่นเองนะคะดังนั้นข้อแรกนะคะจึงกล่าวว่าเซลล์กัลวานิกค่ะเป็นเซลล์ไฟฟ้าที่สามารถเกิดขึ้นเองได้นะคะโดยที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอกมากระตุ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างเช่นถ่านไฟฉายนะคะเซลล์อัลคาไลน์เซลล์ประหลอดแล้วก็แบตเตอรี่รถยนต์นั่นเองนะคะซึ่งเซลล์พวกนี้นะคะก็จะเป็นเซลล์ที่เราพบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะคะโดยการทำงานของเซลล์เหล่านี้นะคะก็คือการเกิดปฏิกิริยาเคมีก่อนแล้วก็ให้กระแสไฟฟ้าออกมานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่สองนะคะเขาอธิบายว่าองค์ประกอบนะคะแต่ละข้างของเซลล์ไฟฟ้าแบบกัลวานิกที่อยู่ในรูปภาพเมื่อกี้นะคะแต่ละข้างเราจะเรียกว่าครึ่งเซลล์หรือ half cell นั่นเองก็จะเห็นเป็นครึ่งเซลล์ A แล้วก็ครึ่งเซลล์ B ใช่ไหมคะสำหรับข้อที่สามเขาก็อธิบายเรื่องของอุปกรณ์ของเซลล์กัลวานิกแต่ละครึ่งเซลล์ว่าจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะแต่ละครึ่งเซลล์ต้องประกอบด้วยแท่งขั้วนะคะซึ่งเราก็จะเห็นเป็นแท่งโลหะ A แล้วก็แท่งโลหะ B นะคะจากภาพ สามจุดสอง ก็คือต้องมีโวลต์มิเตอร์ค่ะซึ่งทำหน้าที่ตรวจการไหลของอิเล็กตรอนนะคะซึ่งครูได้อธิบายไปแล้วว่าถ้าเราอยากรู้ว่าครึ่งเซลล์ไหนทำหน้าที่เป็น oxidation หรือ reduction ให้ดูที่เข็มของโวลต์มิเตอร์ใช่ไหมคะเพราะเข็มของโวลต์มิเตอร์จะชี้ไปในทิศทางเดียวกันกับที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่นะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่ สาม ที่จะต้องมีในเซลล์กัลวานิกก็คือสะพานเกลือหรือสะพานไอออนนะคะ ซึ่งทำหน้าที่นะคะเป็นตัวทำให้ไอออนไหลผ่านระหว่างครึ่งเซลล์ได้นั่นเองนะคะ และข้อที่สี่นะคะก็จะอธิบายเกี่ยวกับแท่งขั้วหรืออิเล็กโทรดนะคะว่าแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ โดยชนิดแรกเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นขั้วลบนะคะ ก็คือจะเป็นขั้วที่มีอิเล็กตรอนหนาแน่นมาก เราเรียกว่าขั้วแอโนดนะคะ โดยขั้วนี้จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือให้อิเล็กตรอน จากตัวอย่างก็คือครึ่งเซลล์ A นั่นเอง โดยปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือโลหะ A นะคะให้ A สองบวกนะคะ ซึ่งเป็นสารละลายและสองอิเล็กตรอนค่ะ ส่วนอีกขั้วหนึ่งนะคะก็คือขั้วบวกเนาะ เป็นขั้วที่มีอิเล็กตรอนหนาแน่นน้อยนะคะอ่าเรียกว่าขั้วแคโทด โดยจะเกิดปฏิกิริยา reduction นะคะ รับอิเล็กตรอนค่ะ ซึ่งในตัวอย่างก็คือครึ่งเซลล์ B นะคะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือสารละลาย B สองบวกรับสองอิเล็กตรอนกลายเป็นโลหะ B นั่นเองค่ะ และเมื่อนำครึ่งปฏิกิริยา oxidation กับ reduction มาเขียนรวมกันนะคะ เราก็จะได้ปฏิกิริยา redox นะคะ ที่กล่าวไว้ว่าโลหะ A นะคะ บวกกับสารละลาย B สองบวกนะคะ จะได้สารละลาย A สองบวกบวกกับโลหะ B นั่นเองนะคะ และก็มาถึงข้อที่ห้านะคะ การไหลของอิเล็กตรอนค่ะ อิเล็กตรอนจะไหลตามเข็มของโวลต์มิเตอร์นะคะ ถ้าเข็มของโวลต์มิเตอร์เบนไปทางไหน แสดงว่าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปทางนั้นนั่นเอง ข้อที่หกค่ะ เซลล์กัลวานิกเป็นเซลล์ปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีประเภทปฏิกิริยา redox นะคะ ก็คือมีทั้งปฏิกิริยา oxidation และปฏิกิริยา reduction อยู่ในสมการเดียวกัน ส่วนข้อที่เจ็ดนะคะ สารที่ชอบให้อิเล็กตรอนมากกว่าจะทำหน้าที่เป็นตัว reduce นะคะ ยกตัวอย่างในครึ่งเซลล์ที่เราเรียนกันมาจากรูปภาพเมื่อกี้ก็คือเป็นครึ่งเซลล์ A นะคะอ่าเกิดปฏิกิริยา oxidation นะคะ ตัว reduce ยกตัวอย่างก็คือโลหะ A นะคะ ก็จะทำหน้าที่เป็นตัว reduce นะคะ ส่วนข้อที่แปดค่ะ สารที่ชอบรับอิเล็กตรอนนะคะ หรือใช้คำว่าชิงอิเล็กตรอนได้เก่งกว่า ก็จะทำหน้าที่เป็นตัว oxidize นะคะ ในตัวอย่างก็คือสารละลาย บี สองบวกนั่นเองนะคะ ที่เป็นตัว oxidize เกิดปฏิกิริยา reduction นะคะอ่านะคะ สำหรับข้อที่เก้านะคะ ศักย์ไฟฟ้าที่ขั้วแคโทดหรือขั้วบวกค่ะ จะมีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่าที่ขั้วลบนะคะ หรือขั้วแอโนดนะคะ ค่าศักย์ไฟฟ้าครูขอใช้ตัวอักษรว่า E แล้วกันเนาะ ค่าศักย์ไฟฟ้านะคะ อี ศูนย์ นะคะ อี ศูนย์ ของฝั่งแคโทดนะคะ จะมีค่ามากกว่า อี ศูนย์ ของฝั่งแอโนดนะคะ ก็คือแคโทดเนี่ยเป็นขั้วบวกเนาะ จะมีค่าศักย์ไฟฟ้ามากกว่าฝั่งที่เป็นขั้วลบก็คือแอโนดนะคะ ส่วนข้อที่ สิบ ค่ะ กระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้วที่มีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่าไปยังขั้วที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำกว่านะคะ นั่นก็คือไฟฟ้าค่ะจะไหลสวนทางกับอิเล็กตรอนนะคะ กระแสไฟฟ้านะคะจะไหลจากศักย์สูงไปยังศักย์ที่ต่ำ นั่นหมายความว่ากระแสไฟฟ้าจะไหลจากแคโทดมายังแอโนดนะคะ เนาะ และอิเล็กตรอนนะคะจะไหลจากขั้วแอโนดนะคะคือฝั่งที่ให้อิเล็กตรอนไปยังขั้วแคโทดนะคะซึ่งเป็นขั้วที่รับอิเล็กตรอนนั่นเองนะคะอันนี้ไฮไลท์นิดนึงนะคะนักเรียนกระแสไฟฟ้าไหลจากศักย์สูงไปยังศักย์ต่ำก็คือแคโทดไปยังแอโนดส่วนอิเล็กตรอนค่ะจะไหลจากฝั่งที่ให้อิเล็กตรอนก็คือแอโนดไปยังฝั่งที่รับอิเล็กตรอนก็คือแคโทดนะคะสลับกันนั่นหมายความว่านะคะกระแสไฟฟ้าจะมีทิศทางการไหลสวนทางกับกระแสอิเล็กตรอนนั่นเองนะคะกระแสไฟฟ้ากับกระแสอิเล็กตรอนวิ่งสวนทางกันนะคะกระแสไฟฟ้าจากแคโทดไปยังแอโนดส่วนอิเล็กตรอนจะวิ่งจากแอโนดไปยังแคโทดนั่นเองนะคะและข้อสุดท้ายค่ะเข็มของโวลต์มิเตอร์นะคะจะไม่เบนนะคะเมื่อทั้งสองขั้วมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันนะคะก็คือไม่มีการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนกันอีกแล้วนะคะเข็มของโวลต์มิเตอร์ก็จะไม่เบนนั่นเองอันนี้ก็เป็นสรุปนะคะลักษณะทั่วไปของเซลล์กัลวานิกที่ครูได้ทำการสรุปมาแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อด้วยกันนะคะและได้อธิบายโดยใช้รูปภาพไปบ้างแล้วด้วยนะคะซึ่งนักเรียนสามารถที่จะทบทวนนะคะหรืออ่านเองได้นะคะจากเอกสารประกอบการเรียน ทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่เทคนิคการเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกนั่นเองซึ่งมีอยู่ด้วยกัน ห้า ข้อนะคะข้อที่หนึ่งก็คือเราจะเขียนครึ่งเซลล์แอโนดไว้ทางด้านซ้ายค่ะและเขียนครึ่งเซลล์แคโทดไว้ทางด้านขวานะคะโดยคั่นด้วยสะพานเกลือค่ะหรือสะพานไอออนนะคะเครื่องหมายของสะพานเกลือหรือสะพานไอออนก็คือขีดสองขีดนะคะขีดสองขีดข้อที่สองค่ะถ้าในแต่ละครึ่งเซลล์นะคะมีสถานะแตกต่างกันเช่นในแต่ละครึ่งเซลล์ก็จะมีส่วนที่เป็นโลหะซึ่งเป็นของแข็งใช่ไหมคะกับส่วนที่เป็นสารละลายซึ่งเป็น aqueous นะคะเราก็จะคั่นสถานะด้วยเครื่องหมายขีดเดียวนะคะจะขีดแบบตรงๆหรือขีดแบบเอียงก็ได้นะคะ ข้อที่สามค่ะเราจะระบุสถานะของสารละลายด้วยตัวอักษร aqueous นะคะและถ้าทราบความเข้มข้นก็ให้ระบุไว้ด้วยในวงเล็บแต่ถ้าไม่ทราบก็ไม่ต้องระบุนะคะส่วนข้อที่สี่ระบุสถานะของแก๊สด้วยตัว G นะคะและถ้าทราบความดันก็ระบุไว้ในวงเล็บด้วยเหมือนกันแต่ถ้าไม่ทราบก็ไม่ต้องเขียนนะคะและข้อที่ห้านะคะถ้ามีตัวเร่งปฏิกิริยานะคะเราจะใช้เครื่องหมายขีดนะคะเหมือนกับเวลาเขาแบ่งสถานะนั่นเองและเขียนระบุตัวเร่งปฏิกิริยาไว้นอกสุดของครึ่งเซลล์ค่ะนะคะก็จะได้หลักการนะคะและก็เทคนิคการเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกดังนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างการเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกกันนะคะ จากข้อที่หนึ่งนะคะ โลหะ A ค่ะ คั่นด้วยเครื่องหมายขีดนะคะ แล้วตามด้วย A สองบวก วงเล็บสถานะเป็นสารละลายนะคะ แล้วมีสะพานไอออนนะคะ เครื่องหมายขีดสองขีด ตามด้วย B สองบวก ซึ่งเป็นสถานะสารละลายนะคะ แล้วก็ตามด้วยโลหะ B นะคะ การเขียนแบบนี้นะคะ หมายความว่าครึ่งเซลล์ A ค่ะ ทำหน้าที่ปฏิกิริยา ออกซิเดชันนะคะ เป็นขั้วแอโนด เพราะจากข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเราต้องเขียนครึ่งเซลล์แอโนดนะคะ หรือครึ่งเซลล์ออกซิเดชันเนี่ยไว้ทางด้านซ้ายเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย A ตรงนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ โลหะ A ให้สารละลาย A สองบวกนะคะ แล้วก็ให้สองอิเล็กตรอนออกไป ส่วนนะคะ หลังจากเขียนเครื่องหมายสะพานไอออนแล้วก็จะมีสารละลาย B สองบวกเข้ามารับอิเล็กตรอนกลายเป็นโลหะ B นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ สำหรับตัวอย่างข้อที่สองก็จะเป็นโลหะเหล็กนะคะ ให้สารละลายเหล็กสองบวกนะคะ ซึ่งข้อนี้ก็จะเพิ่มความเข้มข้นของสารละลายมาด้วยก็คือหนึ่งโมลาร์นะคะอ่าแล้วก็สารละลาย copper สองบวกนะคะ ก็จะเข้ามารับอิเล็กตรอนนะคะ โดยมีความเข้มข้นหนึ่งโมลาร์นะคะ แล้วก็จะกลายเป็นโลหะทองแดงนะคะ หรือ copper นั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่สามเป็นตัวอย่างของการมีตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ ก็คือแพลทินัมเนาะ ถ้ามีตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ เราจะใช้เครื่องหมายขีดแดดคั่นนะคะ และเขียนไว้นอกสุดของครึ่งเซลล์นะคะ โดยถ้าครึ่งเซลล์นะคะ ออกซิเดชันนะคะ มีตัวเร่ง เราก็จะเขียนนะคะ ตัวเร่งไว้นอกสุดก็คือเขียนไว้เป็นตัวแรกเลยนะ แต่ถ้าครึ่งเซลล์ reduction เนี่ยมีตัวเร่ง เราก็จะเขียนไว้เป็นตัวสุดท้ายนั่นเองนะคะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของการเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกนั่นเองค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะมาวัดความเข้าใจโดยการทำแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง นะคะ ซึ่งครูก็จะทำการเฉลยเป็นบางข้อนะคะ แล้วก็จะให้การบ้านนักเรียนไว้เป็นบางข้อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
เรามาดูแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง กันเลยค่ะ โดยแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง นะคะ จะใช้รูปภาพที่ครูกำหนดให้ ตอบคำถามข้อ หนึ่ง แล้วก็ข้อ สอง นะคะ โดยข้อ หนึ่ง ใหญ่เนี่ยจะอยู่ในหน้าที่ เก้า นะคะ และข้อ สอง ใหญ่จะอยู่ในหน้าที่ สิบ ค่ะ เรามาเริ่มทำข้อ หนึ่ง ใหญ่กันเลยนะคะ ข้อที่ หนึ่ง เขาถามนักเรียนว่าตัวอักษรกอไก่ ขอไข่ และคอควายคืออะไรนะคะ ซึ่งครูได้พิมพ์ตกหล่นไป ครูขอกำหนดดังนี้นะคะ กอไก่ค่ะ ขอไข่ และคอควายนะคะ ตามตัวอักษรที่ครูกำหนดไว้เลยนะคะ กอไก่ ขอไข่ และคอควายค่ะ คืออะไรนะคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ กอไก่ก็คือสะพานไอออนนั่นเองนะคะอ่าสะพานไอออนหรือสะพานเกลือก็ได้นะคะ ส่วนขอไข่ก็คือโวลต์มิเตอร์นั่นเองนะคะ ใช้ในการวัดทิศทางการไหลของอิเล็กตรอนนะคะ และคอควายก็คือแท่งขั้วนะคะ หรืออิเล็กโทรดนั่นเอง ต่อไปข้อที่สองค่ะขั้ว A นะคะเรียกว่าอะไรนะคะและขั้ว B เรียกว่าอะไร จากภาพค่ะนักเรียนมองเห็นเข็มของโวลต์มิเตอร์ใช่ไหมคะ เข็มของโวลต์มิเตอร์เบนไปทางไหนคะ ไปทางขั้ว B ใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าขั้ว A จะทำหน้าที่ปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ และทำหน้าที่เป็นขั้วแอโนดค่ะ ส่วนขั้ว B นะคะ หรือครึ่งเซลล์ B จะทำหน้าที่เกิดปฏิกิริยารีดักชันนะคะ หรือเป็นขั้วแคโทดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นขั้ว A เราก็จะเรียกว่าขั้วแอโนดนะคะ ส่วนขั้ว B เราก็จะเรียกว่าขั้วแคโทดนะคะ ขั้ว A จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันและขั้ว B จะเกิดปฏิกิริยารีดักชันนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่ห้าค่ะ ทิศทางการไหลของอิเล็กตรอนนะคะ ซึ่งครูเคยบอกแล้วว่าให้สังเกตที่เข็มของโวลต์มิเตอร์ใช่ไหมคะ เข็มของโวลต์มิเตอร์เบนมาทางครึ่งเซลล์ B นั่นหมายความว่าอิเล็กตรอนก็จะเคลื่อนที่จากครึ่งเซลล์ A มายังครึ่งเซลล์ B นะคะ ก็ตอบได้เลยว่าการไหลของอิเล็กตรอนก็คือจากครึ่งเซลล์ A มายังครึ่งเซลล์ B นะคะ และทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าก็จะตรงข้ามกับการไหลของอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลจากครึ่งเซลล์ B ไปยังครึ่งเซลล์ A นั่นเองนะคะ และข้อที่เจ็ดค่ะ สมการแสดงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่ขั้ว A นะคะ โดยขั้ว A เป็นขั้วที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ ดังนั้นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจะต้องเป็นปฏิกิริยาการให้อิเล็กตรอนนะคะ เริ่มจากโลหะ A นะคะ ให้สารละลาย A สองบวกใช่ไหมคะ อ่า เอเควียส แล้วก็บวกกับสองอิเล็กตรอนนั่นเอง ส่วนข้อที่แปด สมการแสดงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่ขั้ว B นะคะ ขั้ว B เกิดปฏิกิริยา reduction ดังนั้นสมการที่จะเกิดขึ้นในขั้ว B ต้องเป็นสมการของปฏิกิริยาการรับอิเล็กตรอนนะคะ ก็จะเริ่มจากสารละลาย B สองบวกนะคะ รับสองอิเล็กตรอน กลายเป็นโลหะ B นั่นเองนะคะ และสมการรวมที่จะเกิดขึ้นก็ต้องเป็นสมการ redox นั่นเองนะคะ สมการ redox เขียนรวมได้นะคะ โลหะ A ค่ะ ทำปฏิกิริยากับสารละลาย B สองบวกนะคะ ได้สารละลาย A สองบวกนะคะ บวกกับโลหะ B นั่นเองนะคะ นี่คือสมการ redox ที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนข้อที่สิบนะคะ เป็นการเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกเนาะ เราก็จะมาเริ่มจากครึ่งเซลล์ที่เป็นขั้วแอโนดนะคะ หรือครึ่งเซลล์ A นั่นเอง โดยเริ่มจากโลหะ A นะคะ ให้ A สองบวกนะคะ คั่นสารที่มีสถานะต่างกันด้วยเครื่องหมายขีดนะคะ ให้ เอ สองบวก ซึ่งมีสถานะสารละลายนะคะ ซึ่งเรายังไม่ทราบความเข้มข้น ดังนั้นครูจะยังไม่เขียนในวงเล็บนะคะ อันนี้ก็คือครึ่งเซลล์แอโนดนะคะ คั่นระหว่างครึ่งเซลล์ด้วยเครื่องหมายสะพานไอออนหรือสะพานเกลือก็คือขีดสองขีดนะคะ ตัวที่มารับอิเล็กตรอนนะคะ ต่อมาก็คือจะเป็นฝั่งที่เป็นขั้วแคโทด ตัวที่มารับอิเล็กตรอนก็จะเป็นสารละลาย บี สองบวกนะคะอ่าและเมื่อรับอิเล็กตรอนแล้วก็จะกลายเป็นโลหะ B นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นแผนภาพเซลล์กัลวานิกของรูปภาพที่เขากำหนดมาให้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูคำถามในข้อสองใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่เป็นข้อสอบปรนัยนั่นเองแบบเลือกตอบนะคะ ข้อนี้ค่ะจงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะเซลล์กัลวานิกคือเซลล์อะไรนะคะคำตอบในข้อนี้ที่ถูกต้องก็คือเซลล์ที่สามารถเกิดปฏิกิริยาขึ้นเองได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองค่ะ ข้อใดคือเซลล์กัลวานิกนะคะถ่านไฟฉายเป็นตัวอย่างของเซลล์กัลวานิกนะคะ เซลล์อัลคาไลน์ก็ใช่นะคะ เซลล์ประหลอดก็ใช่ เพราะฉะนั้นตอบข้อที่สี่ก็คือถูกทุกข้อนะคะ ข้อที่สาม เครื่องมือที่ใช้ในการวัดการไหลของอิเล็กตรอนก็คือโวลต์มิเตอร์นั่นเอง ส่วนข้อที่สี่ การไหลของอิเล็กตรอนค่ะ และกระแสไฟฟ้าในเซลล์กัลวานิกเป็นอย่างไรนะคะ ก็แน่นอนว่ามีทิศสวนทางกันนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูข้อที่ห้าค่ะ ขั้วใดเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ ขั้วที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันก็คือขั้วแอโนดนะคะ และขั้วแอโนดก็เป็นขั้วลบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เราก็จะมาเลือกตอบข้อที่สี่นะคะ ถูกทั้งข้อหนึ่งและข้อสามค่ะนะคะ นักเรียนเปลี่ยนจากกอไก่คอควายเป็นข้อหนึ่งและข้อสามนิดนึงนะคะ ส่วนข้อที่หกค่ะ ขั้วใดเกิดปฏิกิริยา reduction ขั้วที่เกิดปฏิกิริยา reduction ก็คือขั้วแคโทดนะคะ ซึ่งแคโทดทำหน้าที่เป็นขั้วบวกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบข้อที่สองนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่เจ็ด เซลล์กัลวานิกเป็นปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีประเภทใดนะคะ ในเซลล์กัลวานิกมีทั้งปฏิกิริยาออกซิเดชันและปฏิกิริยารีดักชัน ดังนั้นเซลล์กัลวานิกเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์นั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่แปด ครึ่งเซลล์ A เกิดปฏิกิริยาใดจากรูปภาพในหน้าที่เก้าเมื่อกี้นะคะ ครึ่งเซลล์ A เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเป็นขั้วแอโนดนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่เก้า ครึ่งเซลล์ B ก็เกิดปฏิกิริยารีดักชันนะคะ เป็นขั้วแคโทดนั่นเองนะคะ และข้อที่สิบ แผนภาพเซลล์กัลวานิกข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะคะ ข้อนี้นักเรียนตอบถูกไหมคะ จากที่เราเขียนมาเมื่อกี้ก็คือข้อที่สามนั่นเองนะคะ ก็ถูกต้องนะคะ เรามาดูกันในแบบฝึกหัดข้อที่สามนะคะ จงเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกต่อไปนี้นะคะ เซลล์กัลวานิกเราจะเริ่มเขียนจากครึ่งเซลล์แอโนดก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งเราก็จะเริ่มที่โลหะซิงค์ก่อนนะคะ โลหะซิงค์ค่ะ ทำปฏิกิริยาให้สารละลายซิงค์สองบวกนะคะ อันนี้ก็คือครึ่งเซลล์แอโนดนะคะ เขียนต่อด้วยครึ่งเซลล์แคโทดคั่นด้วยเครื่องหมายสะพานไอออนนะคะ สารละลายเหล็กสองบวกนะคะ เข้ารับอิเล็กตรอนกลายเป็นโลหะเหล็กนั่นเองนะคะ และข้อที่สองนะคะขั้วแอโนดก่อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เหล็กนะคะ โลหะทำปฏิกิริยาให้สารละลายเหล็กสองบวกนะคะ อันนี้ก็คือครึ่งเซลล์แอโนดนะคะ ต่อมาเขียนครึ่งเซลล์แคโทดนะคะ คั่นด้วยเครื่องหมายสะพานไอออนเหมือนเดิมค่ะ สมการที่ขั้วแคโทดนักเรียนเปลี่ยนนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าไฮโดรเจนนะคะ ซึ่งมีสถานะแก๊สเข้ามารับอิเล็กตรอนค่ะ ดังนั้นนะคะ ไฮโดรเจนไอออนที่เกิดขึ้นจะต้องเป็นไฮโดรเจนที่เป็นไอออนลบนะคะ ไม่ใช่ไอออนบวกนะคะ ซึ่งสมการนี้นะคะ เป็นสมการที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองนะคะ เป็นสมการที่ครูสมมุติขึ้นมานะคะ ดังนั้นค่ะ ครึ่งเซลล์ reduction เราจะเริ่มจากตัวที่เข้ามารับอิเล็กตรอนนะคะ ก็คือแก๊สไฮโดรเจนนะคะ เมื่อรับอิเล็กตรอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นไฮโดรเจนไอออนลบนะคะ ซึ่งมีสถานะเป็นสารละลายนะคะ ซึ่งสมการนี้ก็เป็นสมการที่ครูสมมุติขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สาม เริ่มจากขั้วแอโนดกันก่อนนะคะ โลหะซิงค์ค่ะ ทำปฏิกิริยาให้สารละลายซิงค์สองบวกนะคะ คั่นด้วยเครื่องหมายสะพานไอออนนะคะ ตามด้วยครึ่งเซลล์แคโทดนะคะ สารละลายคอปเปอร์สองบวก รับสองอิเล็กตรอนค่ะ กลายเป็นโลหะคอปเปอร์นะคะ หรือทองแดงนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สี่นะคะ ครึ่งเซลล์แอโนดก็คือโลหะทองแดงนะคะ ทำปฏิกิริยาให้สารละลายคอปเปอร์สองบวกนะคะ คั่นด้วยเครื่องหมายสะพานไอออนนะคะ ตามด้วยคลอรีนนะคะ ในสถานะแก๊สซึ่งเข้ามารับอิเล็กตรอนนะคะ กลายเป็นคลอไรด์ไอออนนะคะ สถานะเอเคียสนะคะอ่าและข้อที่ห้าค่ะ ครึ่งเซลล์แอโนดก็คือโลหะนะคะ ดีบุกนะคะ ทำปฏิกิริยาให้ดีบุกสองบวก คั่นด้วยเครื่องหมายสะพานไอออนนะคะ สารละลายตะกั่วสองบวกนะคะ รับอิเล็กตรอนกลายเป็นโลหะตะกั่วนั่นเองนะคะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ การเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ที่ครูเขียนให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะ และครูก็ขอฝากนะคะ แบบฝึกหัดอีก ห้า ข้อนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกทำนะคะ เป็นการบ้านด้วยนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยยังไงนักเรียนก็สามารถถามครูใน Google Classroom นะคะ หรือว่าเดี๋ยวเราจะมา discuss กันนะคะ ในห้องเรียนต่อไปนะคะ และสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนกันมานะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ